นี่เจ๊อยู่ด้านในเนี่ย นี่ครับพอดี กลับมาจากป่าหมู่อ้วนนะครับ ไปให้หมอจิ้มหนึ่งเข็มก็เลยไปดูนะครับเนาะ คนตุกตานะครับผมเนาะ จากในห้องนะครับย้ายตุกตาเข้ามานี่นะครับเพื่อจะ รู้สึกว่าไม่น้อยจะพูดว่าเพื่อจะประมูลนะครับหารายได้เด็กๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ไม่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดนะครับผมเนาะ แต่ก็ย้ายจากห้องตุกตานะครับห้องห้องที่เก็บตุกตานะครับย้ายเข้าไปห้องเก็บของใต้ดินก่อนนะครับผมเนาะ อืม ตะกี้ก็น้องอุ๋งอิงก็ช่วยค้นนะครับผมนะแต่ยอยช่วยกันค้น น้องบนครับผมโอ้ยลุงเดียเยอะเหลือเกิน <laughs> ทำไมตุ๊กตาน้องเยอะขนาดนี้ นี่ครับป้าวันลืมเด็กน้อยเลยครับผม เด็กน้อยยังไม่ได้กินข้าวกันทีโอ้โอ้โอ้ สร้างป้าวันพอดีป้าวันยายตุกตานะครับผมเนาะ ยายตุกตาทีนี้ลืม น่านน่านน่านโวยวาย โวยวายโวยวายอืมอืมอืม ต้องรู้จักคอยเออนั่งคอย เออเอา เอาดีๆด้วยมาเร็วเอา เป๊บ เอา เออต้องรู้จักคอย
ไปไปไปกิน
อืม สั่งป้าวันไว้ป้าวันลืมมัวแต่ทำงานอื่นอดเลย กินเร็วกินกินช้าๆไม่ต้องรีบ จุก เร็ว สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ พอดีลงมาถึงกระรีบครับผม ช่วยยกตุ๊กตาน้องนะครับผม ย้ายจากในห้องเข้ามาไว้ห้องใต้ดินเนาะ แล้วก็ป้าวันบอยังไม่ได้อาหารเด็กๆที่ก็เลยรีบมาเลยครับ กินเร็วกิน เออกินแล้วก็อยู่นี่แหละเพราะมันแฉะเข้าใจไหม ก็อยู่ข้างในไม่ได้ครับ เดี๋ยวกวนช่างพี่ช่างบิวเขานะเอออยู่นี่แหละ เออก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว เมื่อคืนฝนซาดหนองน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ไม่เป็นไรมากครับผม พื้นยังแห้ง บรรยากาศก็ยังครึ้มเหมือนเดิมนะครับในประวันกับปานางก็ช่วยดับตุ๊กตานะครับในห้องนะครับ น้องอุ๋งอิงก็ช่วยก้นมาจากในห้องก็ช่วยกันครับผมเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมนะว่าน้องอุ๋งอิงจะเอาตุ๊กตาทำอะไร เพื่อเด็กๆนะครับผม กินเร็วกิน นี่เด็กน้อยขอเบิ้ล <laughs> ไม่อิ่มกับตะกี้ ดีๆกินต่อ เด็กๆขอเบิ้ล ยังได้อีกไหม กดมาอีกไหม หืม
โอ้ยมีอากาศ โอ้ยบ่มีอากาศเด้อ
เอาไว้ห้องนี้ก่อน ห้องโน้นเดี๋ยวก็ให้เขาคนงานมาก็รื้อของออกไง ก็เอากลับไปออก
จะเป็นลมละ
เต็มแล้วครับ อืม กินกันหมดยัง อ่า เดินมาดูนะครับ เรียบร้อยแล้ว อิ่มกันแล้ว เก็บ อืม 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 นอนเล่นอยู่นี่แหละ อิ่มแล้วครับทีนี้อยากเล่นแล้ว อันนี้ออกไม่ได้นะครับผม ตัวเด็กดื้อในปีนก้าปีนออกได้ โอเคครับผมนะ ห้องตุ๊กตาห้องนู้นเต็มแล้วนะครับ ที่เลือกอะเดี๋ยวไว้ไปไว้ตรงไหนก็ไว้อีกทีนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม ดีครับ